สวัสดีครับ สวัสดี FC กกแต้สตูดิโอครับ สวัสดีพี่น้องป้องไปสุภูสุขคนครับ หลังจากที่เมื่อวานเราก็ไปถ่ายทำ MV นะครับเนาะ ถ่ายทำ MV นะครับ เพลงไปโหลดนะครับเนาะ เร็วๆนี้นะครับ รับชมแน่นอนนะครับ ผลงานของ ทีมงานอยู่ฝั่งลาวครับโสภณานะครับเบคือ ขับร้องโดย น้องน้ำหวานนะครับพัชรีกับน้องเฟิร์นนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับสองสาวขี้ดื้อน่ารักใสๆครับเองครับผมไปนี่ มายามถอเมียครับก็อยู่ผู้เดียว ก็หาเราปีเดียวเถื่อ ขับรถผ่านซื้อๆ
บ้านอยู่ไกลกัน
ครับมึงมีเงินใส่อยู่บ่
ไอ้ไปถามมึง
มาอยากเปิดแม่นครับอยู่บ้านแต่ของ ที่ตายก่อนเลยโควิด
หายใจบ่ออก
ไม่ได้บอกฮ้อนแดดได้ โอ้ทุเรียน มาหวานเราจะบ่ขึ้นบ่
ขึ้นนั่นแล้วให้จากผู้เดียวก็พอ
ผู้เดียวนะเอาครับ
ถือไปทำท่าถุงไง
สม ไปนะ กินดีกว่าทุเรียน มาให้เบิดออกมาหวานสิขึ้น
แม่สวัสดี FC เนี่ย
ดีจ้า
สวัสดีค่ะแก้มหอมสวัสดี FC เลยลูกเร็ว
ครับผม
โอ้ย
โอ้ผู้ใหญ่เลี้ยงยัง
ผู้เดียวก็พอแล้วแม่
กินได้บ่ได้ครับมาวันไปขึ้น
โอ้วันบ่พอ
ฮะ
ต้องหัน 75
พวกนี้เนาะ เขียนยังไง
ข้างล่างนะแกะข้างล่างนะ
พริก3 กิโลใหญ่น่ะ
ยังวะ
พริก เมื่อเด็ดส่วนค่ะ
แกะให้ย่าผู้เดียวพอ
พูดอะไรพูดนี่บ่
เอาผู้ใหญ่บอกแม่
เอา ให้หมอเอา
เดี๋ยวหมอไปเอาจานมาใส่ให้ย่าไปลูกไป
ไม่ยากเลยเนาะ กินได้ครับเราเป็นโรคเบาหวาน
กินอะไรไม่ได้ แต่ปูเอาแค่นี้มาให้ย่าถ่ายรูป
ทุเรียน กินซ้ำอยู่พ่อ กินน้ำอะไรมันหอนใน
มันด้วย
ที่บักสมคุณ
น่า
โอ้สุดยอด โอ้เพื่อน ล้างมือกัน บักสม สมพันหวาน
มักพริกโลอะไรเนี่ยแม่
นี่อร่อยบ่ ว่าใหญ่น่าสั่ง
จ้ะ
น้ำมาเด็ดขวนให้พ่อใหญ่
อ๋อ ลิ้นสั่งบักพริกไว้น้ำยาหน่อยอีกคนนึง ก็เลยเอามาไว้นี่ หยิบลูกหยิบให้ย่าลูก เออลูก
ขวน
ให้ย่าเดียวก็พอลูกย่ากินโอ้เครียดแห้งจ้ะลูก
เละหมดเลย
เอาก็มัน เละ เปล่ากินได้นี่เอาปิดไว้ปิดไว้
เนี่ย
ไป
แบ่งหมกสมกันคนละครึ่ง มีผู้เดียวกินไร
อันนี้ใส่กับอ๋
โอ้ย สม
ทำไมให้ทุเรียนแค่อันเดียว
หวาน
อย่าเป็นเบาหวานกินเยอะไม่ได้ลูกเดี๋ยวเบาหวานกำเริบลูก
บ่ได้เรียนอยู่บ่
โอ้ย
อยากเรียนอยู่สิพาไปหาใบหยกอยู่เนี่ย
แต่พ่ออยากให้มาอยู่
โอ้ก็ยกมาหน้าพุ่น
อ๋อถ้ามาอยู่มานานแล้ว ก็กลับมาหาย่า
ไปส่งมายกอยู่หน้าพุ่น
นี่ละที่ซ้ำนี่ละ
อืม ให้เขานี่ดิไอ้ยา
เออ เงินใส่อยู่เบิด
เอาเงิน
ให้สิ
นี่เงินใส่อยู่บ่ล่ะ
อืม
นะ
อืม
ย่าใหม่ให้อยู่
ฉันมีบ่ให้เลย ไม่รู้ว่าพี่
<laughs>
บอกคอยแท้
มี
ให้มันเนี่ย
เอา
เบิกเงินเนี่ย
ลูกซ้ายอย่างที่มาเบิกกัน
เบิกเงิน
เห็นบ่กันนั้นแม่บ่อีหล่ะ
โอเค
นี่ไง
นี่เด้เห็นน่ะ
เงินอะไรแท้
ฉันกดมาวันนั้นไง
มาแต่ยังงานบ่
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
3,000
ไม่รู้เหมือนกันไปหาดอก
กันอะ
มา
พี่โอนไปให้พ่อแล้วกันไม่ใช่สิน
เดี๋ยวผู้เฒ่าใส่กันเงินผู้เฒ่า
เออ
3,000 บาทนะครับเงิน YouTube
ก็ไหนก็
3,000
อืม งั้น YouTube
เดือนนี้น้อยๆเดือนหน้าแห้งหน่อยบ่ฮอดหมื่น
<laughs>
ไม่มีคนเบิ่ง เบิ่งของเจ๊ดินเบิ่งล่ะ
เออฉันจะเอาไว้จ่ายค่าน้ำค่าไฟอะไรพอดีละ
ยุบช่องอยู่หรอก นะ
เออ
ให้เอาแม่ครับ3,000
ขอให้รวยขอให้รวย
เอาไป
เออ
ซื้อยาเบาหวาน
เราไปวัดทุกมื้อ
สิ่งประมาณ
ไปวัดกูมือวะ
แม่เราว่านั่น
อย่างเงี้ยบ่
ไปใส่จังหัน
หมอก็ให้
เอาไปหลวงพ่อต่อ
มันเป็นคน
นะ
เอาไปซื้อกับเขาไปจังหันเนี่ยมาเช้า
อ๋อแล้วไปวัดทุกมื้อค่ะแม่
ย่างเอาเลย หน้าทางเกือบ
ถ้าหลานซ้ายอยู่ก็ไปส่งเติด
2 โล กี่เด้อ
มา
อันนี้อันนั้น
ได้
ลูกซ้ายก็ซื้อหลานซ้ายก็เอามาให้เลี้ยงนี่
นักโทษเลย
แล้วบ่มีหมู่
บ่ฮัก
มันซื้อหยังกันเนี่ยแม่
เต้าหู้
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 มาจากเสื้อหนูค่ะ
รุ่นนี้เนาะ ทำไมสร้างเฮือนทั้งนั้นแล้ว
อืม
นี่หลังนี่ล่ะ เฮือนหลังเก่า
นี่ก็เต้าหู้
อยู่ผู้เดียว ร้านไปเรียนหนังสือ
ไปไปมามาเอิดเติด ตะกี้ก็จอดนี่ล่ะรถนี่ คันดำอะนะ ปูตายตั้งแต่เสียปูอยู่ป.1พุ่น
ป.2
ป.2
มันป.2เอ้ย
เป็นข้อสอง
ขึ้นป.2
อืม
พอใจได้อยู่ป.2 บ่
เธอ
ตอนนั้น
ร้องไห้ไหมเธอฉันเห็นเธอยิ้มอยู่
อายุจักปี ไงเป็นน้อยเล็กหน่อยเนาะ
ปี
ฮะ
7-8 ปีนี่บ่
ว่าเจ้าไหมว่าตายจักปี
ว่า 35
30
35 ปีมาเอาผัวใหม่ดิ
ถ้าเป็นเจ้าลิ้นเอาอยู่เด้ พอดีเป็นยา
บ่ต้องเว้าไม่อีดอก มึงจะเอา ว่าไม่เมื่อไหร่ ศพมันนะกูว่า
อาป๋าบอกว่าถ้าไม่จะเอาเมียใหม่อาป๋าจะตามหลอก
มึงจะรถแห่มาแห่ออมบ้านผมกับพ่อตาย เอาพ่อไม่
อ๋อฉันตายก่อนฉันก็ให้เธอเอาเมียใหม่นะ
เบา
โอ้
ทางเมียเบา
หักเดียวใจเดียวใช่ปะ คักใช่ปะ
แต่เมียจะเอาฟังเอาพี่น้อง ฟังเบิ่ง เบาร้อน
อ่า
จักปีละ
ฮะ
อยู่จักปีละคุณมันนี่ นี่ก็พอเฒ่าแล้วบ่
67ได้เลยเว้ย
เชียว67 ปี เอาผัวแต่อายุเท่าไหร่
แม่แต่งงานตอนอายุเท่าไหร่แม่
19
โอ้เอาผัวแต่น้อยครับ89
ตะกี้เนาะสาวซ่านี่
ใส่ไงจักปีละ50บ่
โอ้โห
ความเนาะ
ไอ้ป้อมนี่ซ้ำพี่เพ้น 40 48เหรอ
40
ก็เกือบแล้วล่ะ
เป็นซักละ46 17อีก
ไอ้เปิ้ล46 47
43 คน
ลูกชาย3 คนอยู่บ้านใกล้กันอยู่หักเพราะว่าหาแม่จากเทื่อ
อยู่ว่าแล้วจะ ขี่รถไกลซื้อ
ขี่รถไกลแม่ซื้อ
อย่ามากัดอย่ามากัด แซ่บแซ่บสิอาบน้ำ
ๆกูหันหน้ามาดิ เอาคือกันแท้ แกหอมหนูไปยืนข้างป๊าป๊ากับย่าดิหนูยิ่งจะเหมือนกัน
หน้าตาเหมือนใครเนี่ย แล้วลูกสาวหน้าตาคือใครนี่ มามันลูกย่ำ ลูกก็พ่อนั่งก็มีมันคือพ่อคือแม่
เธอมองดูดั้งย่าสิ
ไหนดูสิ วาย มาเด็ก11
เธอมองดูดั้งย่ากันสิจะมาว่า
เด็ก
แน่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 
จะกินทุเรียนแล้ว
มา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 ลงมาเร็ว
เด็ก11
ลงมาลงมา มาน้องเบิ้งเต้าหู้นี่
ฮะ
เต้าหู้เต้าหู้จะกินทุเรียนเหรอ
ทำเลยละ
น้อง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 
เออมันดม
จ้า
อยากกินทุเรียน
มึงกินมาเบิ้งมึงจะปอดมึง
ลองดูสิมันจะกินไหมสักคำหน่อยดิ
แม่มากินทุเรียน อะไรสักกะลิ้นมึงจังว่าบาด
กินของแพงอีกต่างหาก
กินของแพงบาด
เรื่องมากเลย
ถือว่านี่เละมากเลย
กินม่วงยังกินเอาม่วง
ให้มันกินนะเสียบดิล่ะ
มากินทุเรียน แต่ไหนมึงเห็นบ่ กินมาที่ไหนเนี่ย
เดี๋ยว
มักเลีย
ประหยัดเนาะ
หอนในได้กินไหนมันดูเท่านี้
บอกเลย
อืม อะ
ครับลาพี่น้องก่อนโอ้เปลี่ยนปาก
โอ้ย ดูเซ็ตเหมือนโตได้ต้องขึ้นไล
ครับอีละสวัสดี
เออสวัสดีค่ะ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  สวัสดีสิลูก
นั่งนั่ง นั่งนั่งเร็ว